เตือนภัยหน้าฝน ระวังตะขาบกัด เพราะมีพิษ บางคนอาจแพ้รุนแรงถึงขั้นติดเชื้อ มาเช็คอาการและวิธีรับมือกันค่ะ ตะขาบเป็นสัตว์มีพิษ ชอบที่ชื้นแฉะ พบบ่อยเมื่อฝนตกหนักๆ มีเขี้ยวคู่หน้าเป็นอาวุธ แม้ตะขาบจะเป็นสัตว์มีพิษรุนแรงมากกว่าการโดนแมลงกัด แต่ไม่ได้มีพิษร้ายแรงถึงแก่ชีวิต ผู้ที่ถูกตะขาบกัดมักมีอาการปวดร้อนและบวมแดงบริเวณแผล ส่วนรายที่แพ้รุนแรงอาจติดเชื้อ ใจสั่น วิงเวียน และช็อกหมดสติได้เช่นกัน หากหลังถูกตะขาบกัดและรู้สึกอาการไม่ดีขึ้น ควรรีบเข้ารับการรักษาค่ะ มาดูวิธีป้องกันตะขาบเข้าบ้านกันค่ะ 1. กำจัดสัตว์หรือแมลงตัวเล็กๆ ที่อาจเป็นอาหารของตะขาบ เพราะหนึ่งในสาเหตุที่ตะขาบเข้าบ้าน นอกจากการหลบฝน ตะขาบยังต้องการหาอาหาร เหยื่ออันโอชะของตะขาบก็คือ จิ้งจก หนู แมงมุม และแมลงตัวเล็กๆ 2. ไม่ควรปล่อยให้บ้านชื้นแฉะ ตะขาบเป็นสัตว์ที่ชอบอาศัยอยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ ดังนั้นจึงควรดูแลและทำความสะอาดบ้านให้ห่างไกลความชื้น 3. โรยพริกป่นหรือพริกไทยป่นกั้นอาณาเขต ตะขาบไม่ชอบพริกป่นหรือพริกไทยป่น เพราะความเผ็ดร้อน หากไล่ปิดช่องโหว่หรือรอยแตกรอบบ้านแล้ว แนะนำให้หาพริกป่นหรือพริกไทยป่นมาโรยไว้รอบบ้านเพื่อกั้นอาณาเขต ใครมีวิธีป้องกันตะขาบเข้าบ้าน หรือการดูแลแผลจากการถูกตะขาบกัดอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ สำหรับการแพทย์จีนจะเน้นการรักษาจากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม โดยนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นของผิว รักษาอาการอักเสบเจ็บปวดของผิว และลดบวม ผลัดเซลล์ผิว เสริมสร้างเนื้อเยื่อใหม่และสมานแผล การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์จึงช่วยรักษาอาการอักเสบที่ผิวหนังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399